ทำหน้าสงสัยเหรอ ทำหน้าสงสัยเหรอคะ โอ้มองใหญ่เลย อะไรเอ่ย ทำหน้าสงสัยเหรอ ทำหน้าสงสัยเหรอคะ โอ้มองใหญ่เลย อะไรเอ่ย ทำหน้าสงสัยเหรอ เบบีมองเบบีมอง เบบีมองตามเบบีมองตาม เออเก่งจริงๆเลย อันนี้อะไร เบบีมองเบบีมอง เบบีมองตามเบบีมองตาม เออเก่งจริงๆเลย อันนี้อะไร เบบีมองเบบีมอง
โอ้ย นอนเพลินชิลเลย โอ้ย นอนเพลินชิลเลย โอ้ยนี่มันสังกงสูงสุดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห เครื่องหัวใหญ่มาก
เป็นยังไงเออ
โอ้โหเครื่องหัวแบบศักดินาโคเอล่าด้วยอ่ะโอ้โหรุ่นนี้นี่แบบสุดยอดไปเลยอ่ะอยู่สูงเลยใช่ไหม โอ
อื้
ย
มสองชั้นเลยนะคะ
เออโอ้โหเป็นสังกุงนะเนี่ย
หมายถึงคาง
คางข้างหัวด้วยสองชั้นเลย โอ้โห
มิมี่แซวหนูค่ะ
เออ โอ้ยนี่มันสังกุง โอ้ยเริ่มตั้งได้แล้ว เบาะหมอนนี่ช่วยได้เยอะเลยดูสิ เออยิ้มด้วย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 
อันเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้นะลูกเนาะ โอ้ยเริ่มตั้งได้แล้วเบาะหมอนนี่ช่วยได้เยอะเลยดูสิ เออยิ้มด้วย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 
อันเหนื่
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้นะลูกเนาะ
อย
โอ้ยเริ่มตั้งได้แล้ว
อันนี้รูปอะไรคะ อ่ะหมุนเองหมุนเองเออชอบชอบชอบอ๋อคุยด้วย เออเออ โอ้ชอบเลยเหรอคะ หนูชอบเล่นอันนี้ค่ะ อันไหนหมุนดิเหมียวเหมียวมีหมุน โอ้ชอบเลยเหรอคะ หนูชอบเล่นอันนี้ค่ะ อันไหนหมุนดิเหมียวเหมียวมีหมุน โอ้ชอบเลยเหรอคะ หนูชอบเล่นอันนี้ค่ะ